ไทย โตแล้วจ้า ใบมากมาย พริกไทยที่เคยปักชำ ต้นนี้ไม่น่ารอดแต่ว่าก็แตกใบแล้ว แตกยอดนี่ ดูดิเนี่ย พร้อมขนาดนี้ยังแตกใบให้เรา ต้นน้อยตรงนี้แอบไว้ ก็ยังแตกใบ ปิดไว้ก่อน ช่วงนี้ได้น้ำฝน ปิ้งแล้วก็นี้จุดหนึ่ง ที่ปักชำไว้ แตกใบมาแล้วนี่ แตกยอดแตกใบเขียวเลย รุ่นนี้เดี๋ยวรอดูก่อนว่าอย่างไง ตัวนี้ก็โอเคค่ะเห็นไหมแตกยอดออกมาหน่อยหนึ่งแล้ว เห็นบ้านเนี่ย นิดนิดนี่คือแตกอะค่ะก็จะเป็นใบ สองต้นนี้ก็ใบงามแล้ว จากกิ่งเล็กๆดูโอ้ย แตกใบงามเลย ใบอ่อนใบใหญ่มาก ปักแค่นี้เองนะคะคืบเดียวเอง นี่คือพริกไทยที่ปักชำที่เคย ทำให้ดูนะคะ ประมาณนี้